ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะผมช่างกดนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็จะมาบอก FC หรือท่านผู้ชมนะครับผมเกี่ยวกับเทคนิคนะครับผมในการทำฝ้าแบบแนวโค้งนะผมว่าทำยังไงก็มาดูครับ สำหรับท่านที่อยากจะลองทำฝ้าเองนะครับผมอยากได้ฝ้าแบบ โค้งๆนะครับผมแบบโค้งแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับผม นี่ วาดทำบนโต๊ะเลยนะครับผม นี่นะผมอยากได้โค้งแบบนี้นะเห็นไหมเห็นไหมพี่นุ้ย นี่เห็นไหม
อืม
นะครับผมก็วิธีทำนะครับผมว่าทำยังไงนะผมก็ก่อนอื่นเลยนะผมเราก็ต้องมีเหล็กฉากแบบนี้นะผมเป็นฉากสังกะสีนะผมในการทำฝ้า นะผมแล้วก็มีกรรไกรนะผมก่อนอื่นเลยนะผมเราต้องทำฉากให้ตามเส้นนะผมแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะเอาแผ่นไว้ข้างในใช่ไหมครับผมก็เราจะทำการฉากให้อยู่ข้างนอกแบบนี้นะใช่ไหมครับผมก็เราจะทำการแบบนี้นะครับผมซอยแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมนำกรรไกรตัดปั๊บนะครับผม ตัดแบบนี้นะครับผมประมาณ1 เซน นะครับผมตัดไปเลย ตัดไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าเราจะจบโค้งเรานะผม ครับผมพอเราได้ลักษณะที่เราตัดเป็นลักษณะแบบนี้นะผมเหมือนฟัน ช่องไม้บรรทัดนะครับผมเราก็ทำการนี่เห็นไหม ตัด ให้ FC หรือท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับผมเห็นโค้งไหมเราก็จะทำการวางโค้งแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะยึดด้วยนะครับผมสกรูเกลียวปล่อยดำแบบนี้นะครับผมเพราะฝ้าเนี่ยเขาจะใช้สกรูแบบนี้นะครับผมในการทำนะครับผมก็ยิงยึดไปเลยนะครับผมนี่ ยิงจากตั้งแต่เริ่มนะครับผม นี่ครับอันนี้ผมยิงยึดให้ดูนะนี่เราก็จับตามเส้นนะครับผมทีละตัวเลย
มันจะเข้าโค้งพอดีอ่ะพี่กด
ใช่ครับผมนี่มันสามารถ งอได้นะครับผมเห็นไหม
อ๋อ
ถ้าเรายิงทีละช่องเนี่ยมันจะแข็งแรงด้วยนะครับผมในการยึดอ่ะ อันนี้ผมยิงให้ดูนะ ยิงจมไปแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยครับผมเวลาเรายิงนะครับผมเราก็ต้องดูแนวเส้นฉากนะครับผมเห็นไหม จะตามเส้นที่เราวาดไว้นะครับผมอันนี้ทำให้ดูนะครับผมว่าเขาทำกันแบบไหนนะผมทำไมโค้งสวยจังอะไรแบบนี้นะครับผม นี่เราจะยิงยึดทีละช่องเลยนะครับผม
ส่วนมากที่เขาทำฝ้าเขาก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผมนี่ อันไหนไม่ได้ครับผมเราก็ค่อยๆโน้มให้มันได้นะครับผม ก็จะได้เป็นลักษณะโค้งแบบนี้นะผมเห็นไหมครับผม นี่ คราวนี้นะครับผมก็มาดูวิธีการตัดแผ่นบ้างนะผมว่าเขาตัดกันยังไงนะครับผมให้ แผ่นนั้นงอโค้งนะครับผมตามอันนี้ได้นะผมมาดูเลยนะครับนี่นะผมก็เวลาที่เราจะทำแผ่นให้โค้งนะครับผมตามโค้งที่เราวาดไว้นะครับผมก็นี่เราจะใช้คัตเตอร์นะผมขีดระยะขนาดนี้นะครับผม นี่นะครับผมขีดไปเลย นี่นะครับหน้าหนึ่งหน้าฉากแล้วเนี่ยครับใช้ฉากเลยเป็นตัวกำหนดเลย นะครับ กรีดลงไปเลยครับผม
มือพี่กดบางข้างเนี่ยไม่เห็นเลย อืม
นี่ครับผม ขีดไปเบาๆนะผมไม่ต้องขีดจนขาดหมดเลยนะครับผม พอขีดเสร็จปุ๊บเราก็หักแผ่นนี้ครับผมค่อยๆหักนะครับผม นะครับผม นี่ครับผม
มันหักง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
อย่าให้ขาดนะผมเนี่ยเพราะด้านนี้มันจะมีหน้ากระดาษนะครับผมเวลานั้นเราก็จะได้ใช้งานกับสกรูนะครับผมนี่ เวลาเราจะเข้าไปนะครับผมนี่ก็นี่ดูนะมันจะโค้งตามแผ่นหรือเปล่านะครับผมนี่เห็นไหม
อ๋อ
นี่เวลาเรายิงนะครับผมก็จะยิงยึดทีละตัวเลยนะครับผมแบบนี้ นี่นะพี่นุ้ยคืออันนี้จะให้เห็น
อ๋อนี่โค้งแล้วเนี่ยโค้งแล้วเนี่ย
ใช่ทำให้เห็นนี่นะครับผมนี่ดูหน้างานทางนี้นะนี่เวลาเรายิงนะผม ก็จะยิงยึดเข้าไปแบบนี้เลย
อ๋อ
เนี่ยครับผม เราจะยิงอย่างเงี้ย
ก็เพราะว่าด้านนี้มันจะอยู่ข้างขอบข้างในใช่ไหม
ข้างในใช่ไหมเราจะมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับผมนี่นะครับ
อืม
นี่มันก็เราจะยิงไล่ๆมานะครับผมยิงไล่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 มาแล้วก็ ฉาบแค่นี้นะผมก็เป็นการ เสร็จสิ้นนะผมสำหรับการทำฝ้าแบบโค้งนะผมว่าทำยังไงก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe ครับผมกดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ